มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครสักคน
ฮัลโหลโยไฮสวัสดีด้วยนะครับผมที่คุณ Dinoz เหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้นะครับเรามากับ map Final Sea นะ ผมจำได้ว่าแบบนี้เคยเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะกลับมาเปิดอีกรอบนึงนะครับผมก็คือ ไม่แน่ใจอ่ะคือน่าจะไป rework อะไรมานะครับอารมณ์ประมาณนั้นมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดกันด้วยนะครับสำหรับโค้ดวันนี้จะมีอยู่กี่อันวะ น่าจะอันเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เท่าที่ดูมาก็คือน่าจะมีอันเดียวนะครับเป็น EP คูณ2นะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่า หน้านี้มีอะไรเราทำมั่ง customize ดิไม่ได้เหรออ๋อกดแล้วอ่ะ หนึ่งนะผมขอลองกด customize ก่อนได้ไหมอ่ะได้นะครับผมก็รอ มันก็ต้อง warp มานะครับผม โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเนี่ย your game is loading โอเคก็ตัวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามารถแต่งตัวได้นะ ซึ่ง มัน โอ้โหหน้าตา เราลอง เอาอะไรดีอะ ซันจิอ๋ออันนี้ <laughs> มีอะไรอีกบ้างนะ เราเล่นทรงออฟโรนะครับ ถูกหรือเปล่าไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเริ่มพูดมั่วละอันนี้ชุดเนาะ ซึ่งชุดเราไม่น่าต้องไปอะไรกับมันเยอะ เราใส่ชุดเป็นชุด5อันนี้ชุดของใครวะ อยากใส่ชุดทาฟาก้าดีวอเตอร์รอเมื่อกี้เจออยู่ เราใส่ชุดเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปในตัวเกมกันดูสักครู่ มาแล้วมาแล้วขึ้นแล้วนะ Final Sea โอ้ย เนี่ยเห็นมีของสคริปต์ด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มสตาร์ทเลยเริ่มมาจะมีหมัดโอ้ย จำไม่ได้แล้วว่าเกมนี้เคยเห็นเคยเข้ามาเล่นไหม ก็สามารถมารับ quest ได้นะครับผมตรงนี้แล้วก็มันตีป๊าป๊าโป๊ป๊า ไม่แย่นะไม่แย่นะสำหรับ map นี้ แต่มอนไม่ตามไม่ใช่ ฟงเอฟเฟกก็ดีอยู่ลอง skill Z นะครับ ปุ้มโอเคได้ โอเคอารมณ์จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะมาใส่โค้ดกันเลยแจกโค้ดกันดีกว่านะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวสำหรับโค้ดนะครับใครจะเอาก็ไว้ด้านใต้ description เหมือนเดิมนะครับผม กดเข้ามาที่เมนูแล้วก็ setting นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เลยนะใส่โค้ดอันนี้ไปได้เลยใครจะเอาก็ไปก๊อปด้านใต้ description นะครับผมนี่เลยจะได้เป็นdouble EP 2 ชั่วโมงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวลองเดินดูสักหน่อยนะครับ เผื่อมีอะไรนะอันนี้คือ อะไรไม่รู้ ไปดูที่อื่นต่อ อันนี้มีป้ายบอกนะครับ ว่าเราควรไปที่ไหนอะไรยังไงเนาะ มีคนมีดาบด้วย มีกล่อง เราไปเก็บกล่องดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ โอเค130 32อันนี้ Devil Fruit Seller นะครับผม นี่ใช้ตังค์150,000นะถ้าจะมา เอาเป็นทางด้านของผลปีศาจอยู่ที่เกาะแรกเลย ข้างบนนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น quest แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น quest รับ quest ปฏิข้างบนนี่แหละ ผมว่านะ โอเค ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คือแบบนี้ผมก็มาแจกโค้ดเฉยๆแล้วก็พาเดินดู map นิดหน่อยนะครับสำหรับใครอยากเล่นก็ลิงก์ map อยู่ใต้ description เลยนะครับผมก็ลองมาเล่นกันดูได้แล้วกันนะเผื่อชอบจะได้ลองเปลี่ยน map เล่นกันบ้างนะครับ ช่วงนี้มีแต่ map เดิมๆ is us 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 โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ see you ในกรู